สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายโยจากช่องแชมป์ฟาร์มน้องทองเพิ่มครับ มาฮอดแล้วครับ มาฮอดบ้านจานแล้วมื้อนี้วันอังคารที่สี่เดือนกรกฎาคมพศสองห้าหกหกครับแนะนำน้องทองเพิ่ม จากจากแชมป์ฟาร์มทางอำเภอวังหินครับ มาฮอดแล้วครับ มาในรถบ่ฮ้องเลยครับ เงียบ แต่ว่ามาอยู่นี่ฮ้องอยู่ครับ แต่ผมออกไปนี่ก็ฮ้อง แต่ว่าผมก็สิลองให้เพิ่นอยู่ตัวเดียวก่อนครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมาสองตัวหนึ่ง ถ้าเกิดเพิ่นซนกัน เพิ่นถูกรังแกยามกลางคืนผมบ่อยู่นะครับ เพิ่นก็สิบอบช้ำแรงเนาะ อีกอย่างเวลาไปย่างข้างนอก ผมก็อุ้มเพิ่นไปก็แล้ว แต่มาสองตัวนี่ก็เอาไปข้างนอกก็ยากครับสิลองเพิ่นอยู่ผู้เดียวเบิ่งก่อนครับนี่ ถ้าผมออกไปก็อยากฮ้องแหน่อยู่ครับ หรือมาใหม่ๆเป็นจั่งซี้บ่ครับ อยู่ได้บ่ล่ะทองเพิ่มเอ้ย มีหมู่อยู่ตัวนี่ไก่นี่เห็นบ่นี่หมู่บักหลายหนึ่งเห็นบ่พู้นฮ้องเต็มอยู่พู้นนี่ครับหม้องเพิ่นหลับเพิ่นนอน ข้างหน้ามีอยู่มีหม้อง นี่ครับช่องอากาศระบายอากาศแจ้งอยู่ครับ ข้างข้างเราจำเป็นต้องมีสังกะสีไว้ครับ เพราะว่าย้านฝนสาดเนาะนี่ครับภายในคอกเพิ่นนี่ครับน้องทองเพิ่มผมย่างมานี่บ่ฮ้องครับ เงียบเลย เพิ่มเอ้ยน่ะน่ะโอ้นี่หมู่โตเห็นบ่นี่ ไก่เว้ากันบ่รู้เรื่องคือว่าล่ะเนาะ ส่ำผู้หนึ่งเว้าเขมรผู้หนึ่งเว้าอังกฤษคือว่าล่ะ ย่านพี่หลอกบ่อยู่ผู้เดียว พี่หลอกบ่มีดอก นั่นอยู่ยังบ่เคยเห็นอยู่ ทางหลังก็ทงทงหน้าอยู่ทางหลัง นี่ เห็นบ่นี่ โคกฐินก็มีอยู่ทางหลังนี่ เดี๋ยวสิหาให้กิน เจ้าโดดออกไปกินบ่ได้หรอกมันสูงนี่ นี่ครับ การห้องแล้วนี่ผมก็สิได้มานั่งอยู่นี่ เป็นประจำแล้วครับช่วงนี้ ก็อย่าโพดให้นายโยมานอนนำเด้อ อยู่ได้บ่ล่ะ ท้องเพิ่ม นี่ครับบริเวณโดยรอบ มาคำมาคูณด้วยท้องเพิ่มเอ้ย โอ้เพิ่น อยู่จั่งซี้ผมมานี่บ่ฮ้องเลยครับ เอา กินหยังอะน่ะ สังกะสีบาทเจ้าได้นั่น เจ้ามีแผลมีอันนี้ พี่น้องด่าข่อยได้คันเจ้ามีบาดมีแผลนี่ ระวังสังกะสีบาดนี่เด้อ นี่ครับ เมืองเพิ่นใกล้ๆนี่เข้าเพิ่นนี่ อยากสิ เป็นบ่มีขนนะครับ เข้าเข้าข้างหน้า เพิ่นสิมักผูเข้ากินหญ้านะครับ นี่ก็เลย ขนบางนี่สิบ่ค่อยมีปานใด ผมก็ อาจสิได้มา ถ่าย น้องทองเพิ่มให้พี่น้องเบิ่งเกือบซุมื้อก็ว่าได้ล่ะครับ แต่สิให้มานอนนำก็ย้านคือสิบ่ได้มานอนดอกครับ คันมีคนย่างมาแถวนี้เขาก็ว่าผมเป็นบ้าแล้วนี่เว้าอยู่ผู้เดียว บ้าก็สร้างเนาะครับให้ช่องมันดังก็เอา นั่น นอนนอน อย่าฮ้องเด้อจักหน่อยน้าโยสิไปสมงัวได้นี่ เออ มาฮอดแล้วครับมาฮอดบ้านจานล่ะ บุญเจ้าหลายเด้ได้ไปนอนเรือนน้องอิ๋งคืนหนึ่งพู้น เจ้ากำลังสิดังเด้เจ้ารู้บ่นี่ แต่ในเมืองทรงก็คือสิบ่รู้ดอกว่าเจ้าของเป็นดารา นี่ครับบริเวณ กาเสื้อให้เจ้าอย่างดีเด้อนี่ โอ้ แคร่เพิ่นครับสูงอยู่หน่อยหนึ่งอยู่ครับแคร่ผมบ่ทันได้ ไปหาแนวมาเพิ่นโดดขึ้นมันหันยากเพิ่น ไปหาไม้มาให้เพิ่นขึ้นง่ายๆแหน่ เกิดว่าเราเฮ็ดต่ำหลายก็บ่ได้ครับเพราะว่าสัตว์มีพิษ นี่ย้านงูย้านหยังเราก็จำเป็นต้องเฮ็ดสูงแหน่ แต่เราก็ต้องหาไม้มาให้เพิ่นกระโดดขึ้นง่ายๆนะครับ ทองเพิ่มเอ้ยอย่าฮ้องเด้อ โอ้มีไก่อยู่ไก่อยู่ นี่ครับมา คอกก็ใช้ได้อยู่ครับผมว่าดีอยู่เอาไว้ทางหน้าบ่ได้ครับหลานเล่นบอบช้ำคักหลานอยากดื้อแหน่ ทางหลังก็เป็น นี่ครับช่อง ทองเพิ่มเห็นบ่ทางหลังนี่ เป็นป่าเขาตัวอย่างเมืองวิวเจ้าก็นี่ มีรูอยู่นี่ส่องเบิ่งนี่ก็ได้เด้อ นี่เห็นบ่ครับนี่ มีช่องอยู่ครับข้างบนก็มีช่องอยู่เพราะว่า ถ้ามันปิดแรงหลายมันก็สิมืดครับนี่ ข้างหน้าก็มีช่องลมเข้าอยู่ครับ ยามมื้อแลงนอนเด้ออย่าฮ้องเด้อเพิ่มเอ้ย ถ้ามาอยู่ใกล้ผมล่ะครับผมก็สิดูแลประคบประหงมอะครับ ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมสิเฮ็ดได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ กดไลก์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง แชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มเด้อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ